สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคำพยานชีวิตคนไทยในต่างแดนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองทูนนะครับและสุภาพสตรีที่นั่งอยู่ใกล้ผมนี้นะครับแนะนำตัวเลยครับ
สมเพียร อ่างแก้วค่ะ เป็นคนอุดรค่ะ
คุณโสเป็นคนอุดรนะครับเราขอเรียกชื่อเล่นชื่อ
ปู
คุณปูนะ
ค่ะ
ผมชื่อฟูครับ <laughs> ชื่อใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องครับเรารู้ว่าชีวิตคริสเตียนนะครับเรามีคำพยานอยู่เสมอนะครับไม่ว่าเป็นคำพยานในเรื่องของการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าก็ดีนะครับการพยานในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ดี แต่สำหรับคำพยานในวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสพิเศษนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องคริสเตียนที่ผมเคยสัมภาษณ์มาเนี่ยประวัตินะฮะหรืออดีตเนี่ยยังไม่เชื่อในพระเจ้านะครับแต่คุณปูเป็นคนที่เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะครับลองเล่าสิครับ
คริสเตียน ดิฉันเกิดในครอบครัวคริสเตียนค่ะ ที่จังหวัดอุดร อำเภอกุดจับค่ะ มีพี่น้องทั้งหมด8คน
8 คนคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรฮะ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำนาค่ะ
อ๋อทำนาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ สมัยก่อนก็ทำนา แต่มาพักหลังก็คุณพ่อคุณแม่เสียไปหมดแล้วก็ คือต่างคนก็ต่างก็มีครอบครัวกันไปในพี่น้อง ค่ะ
อ๋อ
แต่เขาเป็นอยู่ใน
แล้วไม่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราไปโบสถ์ที่ไหนอะ
ไปโบสถ์ที่คริสตจักรที่อยู่ตำบลประโคของอำเภอกุดจับจะมีคริสตจักรชื่อว่า
พอจำได้ไหม
คริสตจักรทวีพรประโคค่ะ
คริสตจักรทวีพรประโค
ค่ะ เป็นออกจากจังหวัดอุดรไปประมาณ 20 กิโลค่ะ
พอทราบไหมว่าสังกัดสากิจหรือว่าสภาหรือ
สังกัดสภาค่ะ
อ๋อสภาคริสตจักรนะครับ
สภาคริสตจักรในประเทศไทยค่ะ
แล้ว เราเป็นคริสเตียนตามคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยตอนนั้นรู้เรื่องพระเจ้าจริงๆไหมหรือว่าไม่รู้เรื่องยังไง
ยังไม่รู้ค่ะ คือตามนิสัยเด็กก็คือพ่อแม่พาไปโบสถ์เราก็ไป
ไปโบสถ์
พ่อแม่ก็บอกว่าตอนลูกเกิดนะ ก็ได้ถวายให้กับพระเจ้าแล้วนะ ต่อไปนี้ก็คือลูกก็คือคริสเตียนก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว
ครับ ครับ
แต่นั่นความเข้าใจก็คือว่าเราเป็นคริสเตียนแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า
ครับ
พระเยซูหรือพระเจ้าเป็นใครอะไรยังไง
คือพูดง่ายว่า คริสตามนะไม่ใช่คริสเตียน
ค่ะคริสต
<laughs> คือตามพ่อแม่นะครับพ่อแม่ว่ายังไงไปตามนั้นครับเราเป็นเด็กอยู่นะครับ
ตามพ่อแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พี่น้องครับจุดที่สำคัญนะครับจริงๆมี ลูกๆนะฮะในครอบครัวคริสเตียนหลายคนที่เป็นคริสตามนะครับยังไม่ได้บังเกิดใหม่กับพระเจ้านะครับแต่ชีวิตของคุณปูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาพบกับพระเยซูเจ้าจริงๆและบังเกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆนะครับ
ค่ะ
ในต่างแดนครับเดี๋ยวมาดูครับว่าในช่วงที่2ว่าคุณปูมาพบกับพระเจ้าและรับเชื่อจริงๆนะครับ
ค่ะ
ต้อนรับองค์พระเยซูเจ้ามาในชีวิตจริงๆนะครับในตอนที่2ต่อไปเดี๋ยวพบกับผมและคุณปูตอนที่2ครับสักครู่ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะครับเมื่อกี้เราฟังไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณปูไม่ได้บังเกิดใหม่นะครับถึงแม้ว่าเป็นคนที่เกิดในครอบครัวคริสเตียนก็ตามแต่การบังเกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นคุณปูกลับมาบังเกิดในต่างประเทศและก็บังเกิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับเล่าให้เราฟังทีครับยังไง
ค่ะ คือตอนแรกก็ มีปัญหาเรื่องครอบครัวทางเมืองไทยนะคะการที่จะเดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์
อืม ครับ
คือ ลูกผู้หญิงก็ต้อง หนึ่งก็ต้องนึกถึงครอบครัวว่าลูกเต้าจะอยู่ไงอะไรยังไงใช่ไหมคะก็เรา
ครับตอนนั้นที่อยู่เมืองไทยเรามีลูกกี่คนละ
มีสองค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสองคนค่ะ
อ๋อผู้ชายทั้งสองคนครับ
ค่ะก็เราก็ต้องดิ้นรนที่จะมาหา ทรัพย์สินที่จะ
ใช่ไหมต้องดูแลเขาต้องเรียนนะอนาคตของลูกใช่ใช่
ค่ะต้องดูแลลูกเต้าค่ะ ค่ะ ก็ได้เดินทางมาที่สวิตเซอร์แลนด์
เดี๋ยวก่อนเดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์มายังไงอ่ะทำไมถึงมาที่นี่ได้ใครติดต่อไป
<laughs> ติดต่อผ่านนายหน้าค่ะ
อ๋อมีนายหน้ามาที่นี่ครับ
ค่ะ ติดต่อผ่านนายหน้าเพราะว่า ไม่ก็แบบไม่รู้จักใครที่นี่แล้วทีนี้ก็ มีคนที่จะเอามา
อืม
ก็ติดต่อผ่านนายหน้าแล้วก็จ่ายค่านายหน้าเข้าไป
จ่ายค่านายหน้าเข้าไปเพื่อที่จะมาทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาสวิตเซอร์แลนด์กี่ปีแล้วครับ
ค่ะ 8 ปีนี้ค่ะ
8 ปี พร้อมกับลูกเลยทั้งหมด
ลูกมาได้คนเดียวค่ะ
อ๋อหมายถึงว่ามาได้คนเดียวหมายถึงยังไง
ค่ะ คือเอาลูกคนเล็กมาได้คนเดียวแล้วอีกคนหนึ่งนั้นเขาทำงานอยู่ที่เมืองไทยเขาโตแล้วคือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำเรื่องยากค่ะ
ทำเรื่องยากไม่สามารถที่พามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาที่นี่แล้วเนี่ยจนแล้วจนรอดเนี่ยมากลับใจเชื่อยังไงฮะ
มากลับใจเชื่อจริงๆก็มาเจอปัญหาค่ะเพราะมาที่นี่จะเจอปัญหามากมายหลายอย่างเพราะว่ามันไม่
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างคือ ครั้งแรกก็มารู้จักกับสามีที่ปัจจุบันนี้ที่แต่งงาน
ออกมารู้จักพี่น้องชาวสวิส
ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็แต่งงานด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ก็แต่งงานด้วยกันก็เจอปัญหา
ครับ เจอปัญหาอีก
เจอปัญหาอีกค่ะ
ปัญหายังไงอยากเล่าให้ฟังไหม
ปัญหาที่นี่ก็ สามีมีงานทำ คือมีงานทำน้อยแล้วค่าใช้จ่ายไม่พอ
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วเรามาใหม่ๆเราก็ยังไม่มีงานทำ
ตอนนั้น ต้องพูดภาษา
พูดภาษาก็ยังไม่เป็นค่ะ
ต้องไปเรียนไหมฮะ
ช่วงแรกๆยังไม่ได้เรียนค่ะ
ครับครับ
ค่ะพอแต่งงานเสร็จก็เลยได้ไปเรียนภาษากับอยู่9
อ๋อได้ไปเรียน
เดือนค่ะ
อ๋อเรียนภาษา9 เดือนเป็นไงพูดคล่อง
ค่ะ ก็ไม่คล่องมากแต่ก็พอฟังรู้เรื่องนะคะ
แล้วสมัครงานยังไงฮะสมัครงาน
สมัครงานนี้คือสมัครงานมีเพื่อนแนะนำเข้าไปค่ะ
อ๋อครับแล้วปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ปัจจุบันนี้ทำงาน ที่ร้านอาหารสองแห่งค่ะทำงานทำความสะอาดค่ะ
อืมเอาละทีนี้มาดูซิว่า คุณปูนะครับบังเกิดใหม่นะครับหรือเปิดใจจริงๆกับพระเยซูนะครับจากเหตุการณ์อะไรฮะ
ค่ะเปิดใจจริงๆกับพระเยซูเริ่มแรกก็คือเข้ามาตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานกับแฟนนะคะ
ครับครับ
ก็มาเจอปัญหาสามีแฟนไม่มีงานทำแล้วก็
อืม
ค่าใช้จ่ายก็ขัดสนอะไรหลายอย่าง
ครับครับ ครับ
ทีนี้ก็ ก็เชื่อมันพอมาเจอปัญหาความเชื่อเรามันก็เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ก็อยากจะศึกษาว่าเนี่ยพระเจ้าจะมีจริงหรือเปล่า ค่ะ
คือที่ผ่านมาพูดง่ายว่าเคยเห็นคุณแม่อ่านพระคัมภีร์เห็นคุณแม่คุณพ่ออธิษฐานเราเองไม่ค่อยสนใจใช่ไหมฮะ
ก็อ่านแต่ก็ไม่เข้าใจนะคะก็อย่างอาจารย์ว่าก็คือคริสตาม
ไม่เข้าใจแต่ว่า อ๋อคริสตามแต่ว่าพอเจอปัญหาแล้วแล้วอย่างเราต้อง มีลูกต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับเลยเริ่มอยากจะศึกษาพระเจ้าอย่างจริงจัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไปโบสถ์ที่ไหนบ้างฮะตอนนั้น
ค่ะ ไปโบสถ์ที่ สมัยตอนที่อยู่กับแม่ก็ไปโบสถ์ที่คริสตจักรที่บ้านเกิดนะคะ
บ้านเกิดแล้วมาที่นี่ไปโบสถ์ที่ไหน
อยู่ที่นี่ไปโบสถ์ที่โบสถ์น้ำพุที่แบนค่ะ
โบสถ์น้ำพุ
ค่ะ
ที่แบนครับ
ค่ะเป็นเมืองหลวงของที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วมีคนไทยเยอะไหมฮะในคริสตจักรที่เราไป
คนไทยก็มีในกลุ่มคริสเตียนของพวกเรานี่ประมาณ20กว่าคนได้ค่ะ
20 กว่าคน
ค่ะแล้วก็จะมีอาจารย์ที่มาแปลเป็นภาษาไทยให้ในวันอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็วันเสาร์เราก็จะ จัดกลุ่มเรียนพระคัมภีร์กันค่ะ
อ๋อครับบังเกิดใหม่ก็คือเดินออกไปรับเชื่อใหม่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่เดินไปรับเชื่อคือ
คือเกิดจากจิตสำนึกภายในขึ้นมานะว่า
ค่ะค่ะ
เรารู้เลยว่าที่ผ่านมาเราผิดกับพระเจ้าใช่ไหมฮะมันเหมือนกลับใจใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บังเกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และปัญหาเป็นไงบ้าง
ปัญหาก็รู้สึกว่าหนักค่ะเพราะอยู่ที่นี่หนึ่งภาษาเราไม่ perfect
ครับ
แล้วก็ ปัญหาหลายอย่างเรื่องเอกสาร เรื่องการดำเนินชีวิตเพราะเรามาอยู่ที่นี่ก็คือเราเป็นคนต่างชาติมาอยู่ร่วมกับเขาเราต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของเขา
ครับ ใช่ไหมอาหารการกิน
ทุกอย่างอาหารการกินภาษาเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็มาเจอปัญหาหนักก็คือ เรื่องห้องเรื่องสามีมีปัญหาอยู่ที่นี่
ครับ
สุดๆก็คือ2 ปีที่ผ่านมา
ครับ
มีปัญหาเรื่องห้องหาห้องไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็เชื่อแน่ว่า พระเจ้า มีจริงแล้วก็ พอเราเจอปัญหาเราจะรู้เราอธิษฐานค่ะ
อธิษฐาน ครับ
อธิษฐาน
แล้วพระเจ้าตอบยังไง
จน ค่ะพระเจ้าตอบภายใน3 วันค่ะ
คือเรื่องห้องที่เราหาอยู่
ค่ะเรื่องห้องที่หาอยู่หามาได้ปีหนึ่ง
ครับ
ไม่คิดไม่ฝันว่าที่จะได้ค่ะแต่ก็เชื่อว่าเรามีพระเจ้าเรามีที่พึ่ง
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าพระเจ้าไม่ทิ้งเราชีวิตเราเป็นของพระองค์
เอเมน
ค่ะก็อธิษฐานขอที่พระเจ้าจะจัดเตรียมทุกสิ่งอย่างสำหรับลูกของพระองค์ ก็ได้คำตอบในตรงนั้นค่ะ
ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเริ่มบังเกิดใหม่ในพระเจ้าชีวิตก็เริ่มที่ดำเนินตามการเป็นคริสเตียนที่ถูกต้อง
ค่ะ
คือแสวงหาพระเจ้าก่อนนะครับใช้เวลาในการอธิษฐานนะครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นพระเจ้าก็ช่วยนะช่วยกู้ด้านปัญหาเอาละครับเราพักช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาช่วงที่3นะครับว่าหลังจากนั้นนะครับการดำเนินชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับในปัจจุบันนี้เกิดพระพรและเป็นประโยชน์อะไรบ้างนะครับสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนะครับคำพยานชีวิตคริสเตียนไทยในต่างแดนวันนี้เป็นช่วงที่3นะสุดท้ายมันดูสิครับว่าหลังจากที่ นะคุณปูนะครับกลับใจใหม่หรือบังเกิดใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับได้เกิดพระพรอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดชีวิตนะครับพระเจ้าเสริมสร้างขึ้นยกขึ้นเหมือนที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ลองแบ่งปันพี่น้องสิครับ
ค่ะสำหรับพระพรที่ได้รับก็รู้สึกว่าได้รับมากจริงๆค่ะ
ครับ
สิ่งแรกก็คือสำหรับลูกที่อยู่เมืองไทยค่ะ ลูกจะอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มี
ไม่มีญาติเหรอ
ตามียาย
อ๋อครับ
มีญาติก็คือแบบเขาก็ครอบครัวใครครอบครัวมันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระพรได้มาทางลูก เขาไม่ได้เป็นเด็กเกย์
ครับ
เขาตั้งใจเรียน
ครับ
เขาก็รู้ว่าแม่ที่อยู่ทางนี้ลำบากหาเงินให้เขา
ครับผมครับครับ
เขาก็ตั้งใจเรียนจนสำเร็จ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เข้ามาทำงานในอยุธยาที่บริษัทในอยุธยา
ก็พูดง่ายว่าก็นอกจากเรียนแล้วตั้งใจเรียนตอนนี้ได้ทำงานและไปโบสถ์ปกติด้วย
ค่ะไปโบสถ์ปกติถ้าเขามีเวลาถ้า
ใช่ ครับผม
อยู่ขอนแก่นวันอาทิตย์ถ้าเขาไม่ได้เรียนเขาก็ไปโบสถ์ที่ขอนแก่นค่ะ
ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับจริงๆเรื่องลูกเป็นเรื่องที่สำคัญพระพี่บอกว่าพระเจ้าจะอวยพรเรานะครับไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนะถ้าหากว่าเราเองสัตย์ซื่อนะครับกับพระเจ้านะครับพระพรมากมายจะหลั่งไหลไปสู่พงพันธุ์ด้วยนะครับก็เรียกว่าลูกและหลานต่อไป ทราบว่ามีลูก2คนและอีกคนละครับคนเล็ก
ค่ะ อีกคนหนึ่งเอามาอยู่ด้วยตั้งแต่8 ปีค่ะ
อ๋อตั้งแต่เขา8ขวบใช่ไหมแล้วมาอยู่กับเราที่นี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ค่ะค่ะ ค่ะเอามาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้อายุ14 ปีค่ะ
14ปีก็หลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามาเรียนที่นี่
มาเรียนที่นี่ค่ะ
พูดภาษาดอยซ์ได้
พูดภาษาดอยได้
ขอบคุณพระเจ้านะครับผมพระเจ้า
ค่ะ อือฮึ
และอย่างอื่นนะที่พระเจ้าอวยพร
อย่างอื่นที่พระเจ้าอวยพระพรก็คือ การทำงานค่ะการทำงานพระเจ้าได้ทรงนำให้มีงานทำตั้งแต่แต่งงานได้พอดีแต่งงานได้6 เดือนก็ได้เริ่มทำงานค่ะ
อ๋อขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าก็ให้งานทำมาตลอดไม่ขาด แล้วก็ หลายๆอย่างที่พระเจ้าได้นำพาได้รับพระพร แล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องของเรา
ครับ
อย่าเป็นชีวิตคริสเตียนอย่าเป็นคริสตามนะคะให้พี่น้องที่จะมีชีวิตคริสเตียนให้แสวงหาพระเจ้าให้ศึกษาว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า
ครับ
อย่าให้เราเป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่ตอนที่เราเจอปัญหา ให้เรามีชีวิตที่จะแสวงหาพระองค์ก่อนค่ะ
เอเมนครับผม ก็อยากหนุนใจนะครับจากคำพยานของคุณปูนะครับก็เรารู้ว่าเป็นคริสเตียนเขาเรียกเป็นคริสเตียนเป็นคริสตามพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับภาคปฏิบัติการเป็นคริสเตียนและยังมีอีกเยอะนะครับในแวดวงสังคมทุกวันนี้นะครับแม้แต่บางครั้งก็ผมเคยเทศนาในค่ายใหญ่นะครับ เทศนาเป็นค่ายคริสเตียนนะฮะแต่พอท้าทายนะครับว่าใครในค่ำคืนนี้รู้ว่ายังไม่เป็นคริสเตียนยังไม่บังเกิดใหม่ให้ออกมาถึง50คน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้คำพยานของคุณปูก็น่าจะสะท้อนกลับมาสู่สังคมคริสเตียนนะครับว่าจริงๆแล้วเราบังเกิดใหม่จริงหรือไม่
ค่ะ
ถ้าไม่บังเกิดใหม่จริงขอให้คำพยานนี้หนุนใจนะครับที่อย่าไปเจอปัญหามากๆแล้วถึงจะกลับมาหาพระเจ้านะครับพระเจ้าอยู่กับเราอยู่แล้วนะครับเอาละครับหมดเวลาสำหรับนะครับรายการคำพยานคริสเตียนไทยในต่างแดนต้องขอขอบคุณคุณปูมากนะครับที่มาเป็นพยานให้กับเรานะครับพบกับผมในตอนต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ